สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คือรายการ RockerGameTV นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty ภาค Black Ops สอง แบบ Multiplayer นะครับ ยิงกับฝรั่งครับ ง่ายๆ โอเคครับ เรามาเลือกชุดไหนวะเอาไปผมถือเวกเตอร์ครับนี่ว่าครับ
Team Deathmatch.
ได้ใจผม
They can't know we were here. Erase all hostiles.
ได้ยำแล้ว มีผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ขอโทษด้วยครับ เฮ้ย สัตว์เอ้ย
Draw.
ไม่เฮ้ย รอสักครู่นะครับ แป๊บแป๊บผม ผมก็ผิด ผมเปลี่ยน game mode ผิด ลืม โอเคครับ แล้วเราก็ขอเปลี่ยน map เบื่อ map นี้วะขอเป็น map อะไรวะ Overflow ดีกว่าครับ โอเคครับ มาต่อนะครับ เริ่มเกมเลย Start Match Start Match ศูนย์เริ่ม แล้วก็รอโหลดครับ Overflow นี่ถือว่าเป็น map ที่มึนพอสมควรนะครับ เพราะว่า Call of Duty อ่ะมันมีทางลัดเยอะมากๆครับ เวลายิงชอบตุยตลอด ผมเล่นมารอบนึงอะเมื่อคืนยิงโคตรกากเลย วันนี้เรามาอัดเกม <coughs> ก็ ก็เสียงไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรพกเวกเตอร์เลยเอานี่ดีกว่าครับขวัญใจครับ
Team Deathmatch.
คนเข้ามาเยอะครับหนึ่งศูนย์
All that matters is the mission.
โอ้โหมาเยอะมาเยอะมาเยอะเว้ยมาเยอะทีมไทเกอร์ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมอันนี้มีมันครับแม่เปิดเปิดชาลีอุ้ยสัตว์เอ้ยอ้าวมายิงกูพ่อเลยสัตว์มีเรื่องครับมีเรื่องครับท่านผู้ชมโหมีเรื่องมีเรื่องเดี๋ยวคลิปยาวเลยมึงเย้เจ๊บอกแล้วฝีมือ เอ พี เอส พัฒนาขึ้นอืมมึงเห็นกูยังอุ้ย โอ้โหอัดอัดเกมทีแม่งลืมเลยอะแม่งกากเลยอะเชี่ย นี่ดูดูฝีมือปืนสั้นของผมนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรัดต้องรัดเว้ย ต้องรัดต้องรัด เอ้ ไอ้เหี้ยช่วย อ๋อเฮ้ยมึงทำเลยมึงทำเลยอ่า อ่าดีเว้น อ้าวมึงมึงมึงเอาแล้วมึง มีมาพวกมีเรื่องนะมึงกูยิงแน่ เอาไงเอาไง จะเอา อืมมา ไม่ได้เผลอไม่ได้พวกมึงอะ เอ๊ะเจ้าอยู่ไหนกัน พวกเจ้าอยู่ไหนกันเอ่ย งั้นพวกข้าจะยิงเจ้าเด้อ อือหืออือหืออือหือรู้ระทึก ทำไรอ่ะเออ โอ้โหติดอันดับสุดท้ายเลย อะไร เอออะไรครับอืม support คุณทำอะไรของคุณ มาทำไม อืม ดูฝีมือปืนสั้นของผมนะครับ อืม
U A V
นี่ฝีมือปืนสั้นเป็นไงล่ะ นี่แหละปืนสั้นนะเนี่ย โอ้โหมีเรื่อง มาเยอะจังวะ ปืนจับกบด้วย นี่เล่นปืนจับกบเลย ปืนของไต้หวันนะครับปืนที่เขายิงผม โอ้ยมีเรื่องมีเรื่อง โอ้ยใจเย็น เป็นไง อุ้ยใครยิงกู โอ้โห ตุยหลังกู ตุยหลังกู ตุยหลังกูใช่ไหมไอ้เชี่ย ปิดการแมท ลืม เปิดกล้องแม่งลืมแมปเลยอะไอ้เชี่ย เปิดกล้องแม่งลืมแมปเลย ไม่ได้มึงมา โอ้โห อันดับเจ็ดครับอันดับสองแล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชม เป็นไงครับฝีมือผมไม่ขนามือนะครับ เอ๊ะ
On your feet.
กูอยู่นี่
Tac reload.
จะไปไหน อืม อะไรของคุณ อืมนี่ฝีมือไม่ขนามือนะครับอ้าว ใครยิงกู โอ้โห มึงเอ้ย วันนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามให้มันหาให้นะครับ ตื่นมาลงกองเนี่ยไอ้สัส I fucking die this กูเห็นมึงกูเห็นมึงกูจำได้อ้าวเพื่อนกูนี่ว่ะ เฮ้ยระวังระวังระวังกูเชื่อ อะไรของคุณ อืมเป็นไงครับฝีมือ ใครยิงกู โอ้โห สัตว์เอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมึงจะรีบไปไหนมึงหาพ่อมึงเหรอ พี่หาพ่อมึงเหรอเอออืม นี่ครับท่านผู้ชม อะไรของคุณกูอยู่นี่ เป็นไงฮะอันดับหนึ่งเลย ไม่ไงครับท่านผู้ชมฝีมือไม่ขนามือผมแล้วครับ เออใครอยู่หลังกู เออมึงใช่ไหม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 อืม
Orders.
กูบอกมึงแล้ว
U A V inbound.
อย่าแค่กูชนะ
Our tracks have been erased. Good job.
เย็ดเออันดับหนึ่งด้วย วู้ ว้าว เย็ดเอ ชนะครับผมอันดับหนึ่งด้วยเป็นไง บอกแล้วไม่ขนามือผมหรอก คุณเห็นอย่างครับ เนี่ยครับความเทพ เอาไม่แบบโดนนี่ก็เคอร์เลอร์ดีกว่า เอาคาโก้เลย เคอร์เลอร์พาซ่า พาซ่าก็มีคนเล่นนะครับผมเอาเคอร์เลอร์ดีกว่า อาถรสกว่า แล้วก็เปลี่ยนโหมด โหมด คิว confirm นี่ผมมั่วๆนะ ไม่รู้ว่าจะมี ก็เริ่มเกมเลยเถอะ อืม ก็มีอารมณ์ส่วนหนึ่งในการเล่นนะครับเพราะว่า พัฒนากำลังพัฒนาฝีมือเกม เอฟ พี เอส อยู่นะ เพราะตอนเด็กเป็นคนเล่น เอฟ พี เอส กากมาก แถวตอนผมเด็กๆประมาณป สี่ ป ห้านี่แหละเพื่อนผมไม่โคตรเก่งอ่ะ บอกให้ ผมนี่กากคนเดียว พอเล่น Call of Duty มันเก่งขึ้นอ่ะ ไม่รู้เก่งมาจากไหน สงสัยคนตาไวครับ เอาชุดเวกเตอร์เลยเอาเวกเตอร์เลยว่ะ รอคนเข้า map นะครับ คนเข้า map ไม่มีอ่ะ อ้า ตาย เหี้ยว่ะอ้า เอ๊ เย้ อ๋อครับไม่มีใครเข้าอ่ะ ทำไมอ่ะ เนี่ยครับถ้าเป็นปัญหาเงี้ยเวลา custom เกม บางทีขี้เกียจเข้าล็อบบี้ครับขี้เกียจเข้า ตายส่งระยำมาก นะเปลี่ยน map ผมว่า Overflow นี่ พอเถอะแค่ Overflow พอละ เราเล่น ขโมยธงนะครับธงธงแบบธงธงนะครับธงธง ทุกคนก็คงรู้นะครับว่า ธงธงนี้มันเป็นยังไง ผมจะมาพิสูจน์ให้คุณดูนะครับ ผมชอบ full auto อ่ะมัน มันมีศิลปะดีอ่ะ ยังไงดีสกอร์เช ได้เยอะได้เยอะเย็ดเค เย็ดเค มา เก็บตัวโช ก็รอไปนะครับ อ่ะ ผมก็เข้าไปมั่ว อ้าว เพื่อที่ไปกินจอดับ Ghost Pearl เหมือนแมปเก่าอ่ะใน Modern Warfare คล้ายๆนะครับคล้ายๆ คุณรู้จักแมปโดรนป่ะ โดรน
Capture the flag.
โหกระตุกมากอ่ะบอกให้ กระตุกอ่ะ โหกระตุกอ่ะ
Secure the objectives.
อ๋อ ลื่นเฉย นี่ทดลองปืนเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ทำไมไม่มีคนเข้าแมปวะ เมื่อกี้ยังเข้าได้เฉยเลย ผมก็ขอโทษด้วยนะครับพอดี มือใหม่อะเข้าเกมไม่ค่อยเป็น
Stand down.
อืมกระตุกมาก Create the class อืมอืมอืมโอ้ไอสัตว์ ลืมเข้าบอร์ด โอ้ สัตว์เอ้ย